ผมขออนุญาตที่จะไปกระทู้ถัดไปครับขอเรียนเชิญคุณหานเพียรเกษตรกิจครับอาชีพค้าขายอยู่ที่นครสวรรค์เชิญครับ
ถ้าผู้ที่เข้ามีโอกาสนะครับถ้าผู้ที่มีโอกาสเข้ามาบริหารประเทศชาติแล้ว เกิดความผิดพลาดในการบริหารทำให้เสียงบประมาณ ของชาติไปนะครับหรือไม่เกิดประโยชน์และคุ้มค่า จะมีมาตรการใดกับผู้ที่ให้เกิดความเสียหายต่องบประมาณของชาติในส่วนนั้น
โอ้
ขอบคุณครับ
น่าสนใจนะพี่วาสนาก่อนดีไหมครับ
เออดิฉันอยากถามว่าใครเลือกมาล่ะคะ
อืม
นะคะก่อนอื่นต้องคิดอย่างนั้นก่อนว่า คนที่เลือกมาเป็นผู้บริหารเนี่ยในตามรัฐธรรมนูญก็บอกแล้วว่าประชาชนเป็นคนเลือกมานะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดดูว่า ประชาชนส่วนใหญ่ที่เลือกมาเนี่ย คิดอย่างไร ถามว่าการทำงานเนี่ย มันจะถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมดิฉันคิดว่าทุกอย่างในโลกใบนี้มันไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นย้อนกลับไป เขาให้สิทธิประชาชนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นประชาชนทุกท่านเนี่ยที่มีสิทธิ์เนี่ย ต้องพยายามรักษาสิทธิ์แล้วก็ใช้สติใช้ปัญญาใคร่ครวญว่า ผู้นำ ผู้บริหารประเทศที่จะมาปกครองเราในอนาคตมาเป็นหัวหน้าขบวนที่จะนำประชาชนประเทศทั้งประเทศเนี่ยไปเนี่ย เราจะต้องคัดสรร คุณสมบัติจะต้องเป็นอย่างไร
อืม
นะคะ
ครับ
หลักใหญ่อยู่ที่ความคิดของประชาชน
อืม
เขาให้สิทธิเราแล้ว
อืม
นะคะ
ครับ
ต้องทบทวนให้ดี
และพี่วาสนาคิดว่าที่ผ่านมามีรัฐบาลทำนโยบายใดผิดพลาดและเสียหายกับชาติจำนวนมากเอาให้ชัดหน่อยได้ไหม
ชัดเจนเลยค่ะโครงการรับจำนำข้าว
อืม
นะคะ ชัดเจนเลยนะคะ
แล้วจะรับผิดชอบที่ทำนโยบายแล้วผิดพลาดเนี่ยความรับผิดชอบจะอยู่ตรงไหนครับ
ความรับผิดชอบก็ต้องอยู่ในสิ่งที่ว่า บท มันก็ต้องมีบทลงโทษเวลาทำอะไรผิดนะคะทีนี้บทลงโทษเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับระบบและกระบวนการที่ว่าคุณจะลงโทษ
อืม
ประมาณไหนนะคะ
อืม
ซึ่งมันเป็นเทคนิคในรายละเอียดลงไปแล้วนะคะแต่ถ้าประชาชนในฐานะประชาชนตัดสินใจเลยว่า
โอ้
ถ้าเกิดผิดพลาดไปแล้วแล้วผิดพลาด ขนาดไหน ท่านก็ต้องติดตามแล้วท่านก็ต้องพิจารณาว่า สมควร อะไรก็มีสิ่งที่จะเสนอบทลงโทษก็คิดว่ามันก็ควรจะต้องทำกันออกมา
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐธรรมนูญจะร่างแล้วให้รัฐบาลที่บริหารราชการแผ่นดินมีความรับผิดชอบด้วยควรจะระบุให้ชัดเลยใช่ไหมครับว่าถ้าหากดำเนินนโยบายแล้วผิดพลาดความรับผิดชอบอยู่ตรงไหนนี่ควรระบุเลยไหมครับ
ดิฉันคิดว่ามันคงไม่ถึงขนาดนั้นนะคะถ้าตามเอาอันนี้ความ
อืม
ความยุติธรรมนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาเนี่ย
ครับ
ไม่มีใครคิดว่าถ้ามองในแง่ในในแง่ดีว่าไม่มีใครคิดที่จะมาทำร้ายหรอกนะคะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่าคนที่เลือกมาก็คือประชาชน
อืม ครับ
นะคะแต่ว่าถ้าทำผิดแล้วมาออกมาแล้วเนี่ยก็ต้องดูเจตนาว่าเขาทำผิดนะเจตนาอย่างไร
ครับ
นะคะต้องดูเจตนารมณ์เป็นที่ตั้ง
ครับ โอ้น่าสนใจครับขอบพระคุณครับถามอดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ก่อนดีไหมครับเรื่องนี้ถ้าดำเนินนโยบายผิดพลาดจะรับผิดชอบยังไง
คุณวาสนาพูดถึงต้นทางไปแล้วก็คือการเลือกคนดี คนเก่งคนมีคุณธรรม ให้ได้บริหารบ้านเมืองนะครับ แล้วก็ในระบอบประชาธิปไตยมีข้อดีครับ ก็คือว่าเลือกผิดเลือกใหม่ได้
อืม
ไม่เหมือนเลือกสามีผิด คิดจนสามีตายนะครับ เพราะนี่คือข้อดีของระบอบประชาธิปไตย แต่ว่าในกลไกที่ที่มีการออกแบบในรัฐธรรมนูญ ที่ร่างไว้ตอนนี้นะครับจะมีกลไกสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือกลไกการป้องกัน
อืม
ความผิดพลาด สองคือกลไกหลังจากเกิดผิดพลาดนี่คือการลงโทษนะครับ ก่อนที่จะมี การเลือกตั้งจะต้องมีการหาเสียงแต่ละพรรคการเมืองก็ต้องเสนอนโยบายการหาเสียงต่อประชาชน คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับได้รับการออกแบบให้มีหน้าที่ใหม่เพิ่มขึ้นอีกประการหนึ่งก็คือว่า ถ้ามีนโยบายที่ส่อว่าจะเป็นนโยบายที่อาจเกิดความเสียหาย ต่อการเงินการคลังหรือก่อหนี้มหาศาลให้ประเทศ กต.จะเชิญมาเพื่อให้พรรคการเมืองนั้น มาชี้แจงแสดงข้อมูลว่า ในนโยบายดังกล่าวจะเอาเงินมาจากไหน จะใช้งบประมาณหรือกู้หนี้ยืมสินอย่างไร
อืม
และถ้าหากว่า เห็นว่าตอบโจทย์นี้ไม่ได้
ครับ
นโยบายนี้จะไม่ถูกนำเสนอออกไปนะครับ
อืม
แต่ถ้าหากว่านโยบายผ่าน แต่พอมาเป็นรัฐบาลแล้วเกิดปรากฏว่า บริหารผิดพลาดอย่างคำถามที่ตั้งมา
ครับ
ก็ต้องรับผิดชอบ สามส่วนด้วยกัน
ครับ
ส่วนที่หนึ่งก็คือได้มีการออกแบบ กลไกใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองเราเนี่ย นั่นก็คือศาลปกครองว่าด้วยคดีวินัยการเงินและการคลังและงบประมาณแผ่นดินนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยคล้ายๆก็คือคล้ายๆศาลคอร์รัปชันนั่นแหละครับ
อืม
แต่ต้องรับผิดชอบด้วย จะบริหารถ้าหากว่าพิสูจน์ได้ว่าไม่ได้จงใจ ไม่ได้เจตนา แต่ว่า ถ้าหากว่า รู้แล้วแต่ยังนำนโยบายบริหารจนเกิดความผิดพลาดใครเตือนแล้วก็ไม่ฟัง
อืม
เพราะฉะนั้นก็โดนคดีนี้เข้าไปนะครับ ก็ถึงขั้นว่าต้องชดใช้ยึดทรัพย์เจ็ดชั่วโคตรกันนะครับ
อืม
สองก็คือว่า มีศาล แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองอันนี้ไปรับโทษอาญา
อืม
ติดคุกติดตารางครับหรือโทษถึงประหารชีวิตนะครับ
เป็นศาลฎี ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ใช่ครับ สุดท้ายคือศาลแพ่ง
อืม
ศาลแพ่งก็คือว่าก็โดนโดนเรียกค่าเสียหายนะครับทีนี้ศาลสุดท้ายเนี่ยมันมีกลไกสำคัญอันหนึ่งที่ออกแบบมาใหม่
ครับ
ซึ่งพวกเราควรจะภูมิใจและในคำขวัญเจตนารมณ์ที่รัฐธรรมนูญเนี่ย ที่พยายามย้ำก็คือว่า พลเมืองต้องเป็นใหญ่
อืม
ดังนั้นเนี่ย จึงได้ออกแบบให้มีสภา ตรวจสอบภาคพลเมือง
อืม
นะครับทั้งในระดับ ชาติระดับท้องถิ่น ตรงนี้จะทำหน้าที่คู่ขนานไปกับองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับ
อืม
โดยที่ทุกคนรู้รู้สึกว่าเป็นเจ้าของ
อืม
เราเห็นคดีที่ตอนนี้นะครับทางรัฐบาลเนี่ยไปไล่จับ พวกเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของ ทรัพย์สินเยอะๆที่ไปลุกป่า แต่ว่าในอดีตเราจะเห็นว่า ประชาชนซึ่งไม่มีที่ซุกหัวนอนเนี่ย ไม่มีที่ดินทำกินเนี่ยเพียงแค่เข้าไปหาของป่าก็ถูกจับติดคุกนะครับ
ครับ
แต่ทำไมคนมีตังมีเส้นรวยเนี่ยจึงเหนือกฎหมายได้
อืม
นั่นคือระบบเดิมเนี่ยเรื่องเส้นสาย เรื่องการมีอิทธิพล นะครับ แล้วโฉนดมันไปลอยอยู่กลางป่าได้อย่างไร
มีสนามแข่งรถที่เขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยผมถามบอกว่าถ้าประชาชนมีอำนาจมีปากมีเสียงอย่างแท้จริงไม่ใช่เขียนอยู่แค่ในลายลักษณ์อักษรในรัฐธรรมนูญสิบเก้าฉบับที่ผ่านมา สิ่งเหล่านี้ไม่มีวันเกิดขึ้นได้
ครับ
เพราะคนที่อยู่ตำบลนี้รู้ดีว่าตรงไหนมันเป็นที่สาธารณะตรงไหนมันเป็นที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์ตรงไหนมันเป็นลำธาร ไม่ยอมให้ใครมามายึดมาฮุบแน่นอน
ครับ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าในอดีตถึงแม้เราจะพัฒนากฎหมายกลไกมาเนี่ยแต่ว่ายังไม่พอ
อืม
วันนี้ถึงต้องออกแบบเอา ภาคพลเมืองเนี่ยเข้ามาร่วมในการดูแลเพราะอะไรเพราะนี่คือเจ้าของประเทศตัวจริง
ครับ
นะครับก็เลยเรียนว่ามันมีกลไกใหม่ๆที่เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญนะครับที่ที่เป็นหลักการและแนวทางที่ดีครับ
อืม ครับคุณวาสนาขยับสั้นๆนิดนึงครับ
สิ่งที่เขาให้สิทธิ ตรวจสอบในภาคพลเมืองเนี่ยดิฉันคิดว่าประชาชนเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยจะต้องหาความรู้เพิ่มเติม นะคะเพราะสิ่งต่างๆเนี่ยเวลาที่จะนำเสนออะไรอย่านำเสนอโดย ฉันคิดอย่างนั้นฉันคิดอย่างนี้ ต่อไปนี้นะคะคุณต้องหาความ จริงแล้วก็หาความรู้ซึ่งหาง่ายมากเดี๋ยวนี้ ทุกคนอาจารย์ Google อะไรต่ออะไรนะคะ พยายามเก็บข้อมูลไว้เยอะๆนะคะ
ครับ
แล้วก็เวลามีประชุมมีเขามีประชาพิจารณ์หรืออะไรเนี่ยเราก็นำเสนอในสิ่งที่สมเหมาะมันควร ไม่ใช่คิดแต่เราต้องคิดภาพรวมของอย่างอยู่ตำบลหนึ่งเราจะคิดแต่ตำบลเราไม่ได้เราก็ต้องคิดตำบลใกล้เคียงด้วยประมาณนั้นนะคะ
ครับครับขอบพระคุณครับไปที่เจ้าของกระทู้ครับ คุณหานเห็นอย่างไรครับเชิญครับ
ครับ ในส่วนที่ผมมีโอกาสได้อ่านในตัว ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ในข้อที่หนึ่งที่บอกว่าการทำให้พลเมืองเป็นใหญ่
อืม
ก็เลยอยากจะเน้นย้ำเรียนไปถึงคณะสปชว่า ในโครงการต่างๆเนี่ยบางทีเม็ดเงินมันลงไปในพื้นที่เนี่ย มันเป็นจำนวนมากมหาศาล จึงอยากให้มีในส่วนของถ้าทำให้พลเมืองเป็นใหญ่เนี่ยก็อยากให้มีพลเมือง โดยประชาชนในพื้นที่นั้นๆน่ะเข้าไปรับรู้ในการตัดสินใจในการที่จะทำโครงการต่างๆในพื้นที่ของตัวเองด้วย
อืม ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วที่ผ่านมาเห็นมีบางคนบอกว่าจะตัดเรื่องการสภาตรวจสอบที่ดำเนินการโดยสภา พลเมืองด้วยเนี่ยเห็นอย่างไรครับ
ไม่เห็นด้วยอยากจะให้มีสภาของพลเมืองเนี่ยเข้าไป มีเป็นผู้ตัดสินใจในส่วนนี้ครับ
หมายความว่าองค์กรบริหารท้องถิ่นในอนาคตจะมีสภาจะมีฝ่ายบริหารฝ่ายสภาท้องถิ่นและมีสภาพลเมืองเป็นคนดำเนินการร่วมกันใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
ตามร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับโอเคครับขอบพระคุณครับเชิญครับท่านอื่นครับ
ครับถูกต้องครับ
ผมถึงบอกว่าในการที่จะร่างพระราชบัญญัติหรือออกเป็นกฎหมายใช้ใดๆก็ตาม ถ้าหากผู้ปฏิบัติไม่ปฏิบัติตามนะครับซึ่งกลัวอำนาจที่อยู่เบื้องบนสั่งมาว่าท่านผู้ว่าคุณบอกที่ดินจังหวัดนะ ให้ออกตรงนี้ออกตรงนั้นออกตรงโน้นออกตรงนี้ถ้าคุณไม่ทำย้าย
อืม
ที่ผ่านมานะครับ
มีเหรอที่นครสวรรค์มีไหม
มีแน่นอน หลายๆจังหวัดครับผมหกสิบเก้าปีแล้วอายุผมนะครับ
อำเภอไหนอำเภอไหนที่นครสวรรค์มีเรื่องนี้
เอาหนองบัวดีไหมครับตัวอย่าง
อ่า
นะครับที่อำเภอหนองบัวก่อนเป็นอำเภอแรกผมกล้ายืนยันได้ด้วยครับ ผมเป็นประธานกนชนครสวรรค์นะครับ ได้รับความไว้วางใจผมก็ไปดูทุกอำเภอปรากฏว่าเหตุการณ์เช่นนี้มีทั้งหมด
อืม
และก่อนอื่นผมไม่จะไม่พูดยาวครับวิธีการที่จะรักษากฎหมายให้มั่นคงนั้นผู้ที่จะไปเป็นตัวแทนของประชาชนหรือผู้ที่จะเป็นสสเนี่ยนะครับ กลั่นกรองก่อนดีไหมครับที่ต้นน้ำ
อืม
ท่านรู้ไหมว่าการเลือกตั้งเดี๋ยวนี้นะครับ อิทธิพลอำนาจมาจากกลุ่มการเมืองใหญ่ๆผมไม่ได้พูดว่าการเมืองไหนนะครับ
ครับ
มาถึงจะมีการเลือกอบตสจผู้ใหญ่บ้านกำนันเอาเงินมาหว่านเป็นฐานเสียงตัวเอง
โอ้
อันนี้เรื่องที่แท้จริงเลยผมสาบานได้
ครับ
แล้วใครจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันเดี๋ยวนี้ขอโทษนะครับท่านวิทยากร ถ้าแดงร่วง สีม่วงชาวบ้านเอา ถ้าสีเทานะติดแน่นอนครับผม
โอ้ นะ เชิญครับเชิญครับ
ผมไม่รู้ว่าสภาพลเมืองมันจะเกิดได้จริงไหม
อืม
ถ้าเกิดแล้วในในตำบลนั้นน่ะเขาเลือกกันหรือว่าให้ ผู้นำเป็นคนหามา
อืม
ยกตัวอย่างเช่นกรรมการเลือกตั้ง อบตอบต สสนะครับผมฝากนะครับ แต่ละหมู่บ้าน ให้ผู้ใหญ่เป็นคนหากรรมการ
อืม
เลือกตั้ง เสร็จแล้ว ซื้อเสียงก็กรรมการเลือกตั้งนั่นแหละเป็นคนหัวคะแนน
อืม
นะครับ อันนี้เป็นเรื่องเรื่องจริงนะครับ
ครับ
ขอฝากว่าพอ ประชาชนจะมาเลือกตั้งใช่ไหมครับ กรรมการที่นั่งดูดูเลยว่าสายใครสายใคร
รู้เลยเหรอ
รู้สิครับ
โอ้
ผม ลงนายกอบต ผมจ่ายร้อยหนึ่ง นะ
เอาเดี๋ยวติดคุกรับผิดชอบเองนะผมไม่เกี่ยวนะ
ครับ เพราะหลายปีมาแล้ว ผมจ่ายร้อยหนึ่งเขาจ่ายห้าร้อย เขาหมดไปสองล้านกว่าเขาได้
เออ
ผมหมดไปเจ็ดแสนจนทุกวันเนี่ย
แล้วทำไมทำไมต้องไปจ่ายล่ะทำไมไม่ใช้ชื่อเสียงเขาบอกว่าไม่ไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชันไม่ซื้อเสียงไม่ดีเหรอ
นะครับ ท่านครับ ในโลกนี้มันไม่มีแล้วทุกคนเลยที่มาเนี่ยถ้าไม่เคยรับเงินมาเลยเนี่ยผมกล้าสาบานเลยว่าทุกคนรับมาหมดแหละ
จริงหรือเปล่ามิก <laughs> เอาใครไม่เคยรับเงินในการซื้อเสียงเลือกตั้งยกมือ
ผมขอพูดอย่างนี้ครับตัวเองไม่รับแต่ให้เมียรับ
เอา
เพราะผมเคยมาก่อน แต่ก่อนนี้ผมแอนตี้เลยผมไม่รับ
เออ
การซื้อสิทธิ์ขายเสียง แต่ในที่สุดต้องรับครับ
เออ
เพราะว่าประชาชนบอกว่าใครเป็นเหมือนกันหมด
เอา
เอาเงินดีกว่า นั่นนั่นนะครับขอฝากการแต่งตั้งสภาพลเมืองผมกลัวว่า
ครับ
จะเหมือนคณะกรรมการหมู่บ้าน
ครับ
ว่าตั้งก็จะพวกกันเอง
อืม
ไอ้คนมีปากมีเสียงไม่เอาอะ
อืมกลับมาเข้าประเด็นเนี่ยเขาถามว่าถ้ามาบริหารนโยบายราชการแผ่นดินแล้วเสียหายเนี่ยความรับผิดชอบจะเอายังไง
ความรับผิดชอบนะครับ ผมว่า โครงการหรืออะไรดีๆทุกอย่าง แต่มันอยู่ที่ภาคปฏิบัติ
อืม
เจ๊วัฒนาบอกว่าโครงการรับจำนำไม่ดีผมก็ว่าดี
อืม
แต่ภาคปฏิบัติ ไอ้คนปฏิบัติที่ครับ
ครับ
เพราะว่า ประกันรายได้ก็เหมือนกันนะครับผมเป็นคณะกรรมการตรวจ
เออ
เขาบอกว่า ไร่นาสาโทเป็นที่เลี้ยงวัว
อืม
ที่สวน
อืม
จัดหนักเลย
อืม
รับ ไร่ละสี่ร้อยห้าสิบบาทหมด
อืม
ไอ้คนเช่าไม่ได้ยัดหาเลย จริงไหมครับ
อ่ะแล้วมันเสียหายแล้วทำยังไงเสียเป็นหลายๆแสนล้านเนี่ย
ก็ก็เพราะว่ามันนโยบายดีทั้งนั้นแหละครับ
เออ
แต่ภาคปฏิบัติกฎหมายเมืองไทยนะครับ
เออ
มันเกาไม่ถูกที่คัน
อืม
ไอ้คนไหนมีตังหน่อยก็รอดตัวไป
ครับ
ไอ้คนไหนที่ไม่มีตัง ติดคุก
อืม
นะครับ
อ้าวต้องสรุป
ก็ฝากเอาเรื่องนี้ให้จริงจังนะครับกฎหมายไม่จริงใช้จริงเถอะครับ
ครับ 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 โอเคเข้าใจแล้วครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
นะ ครับ
เชิญครับ
เงินยังมีบทบาทสำคัญ
อืม
ในการเลือกตั้ง
ครับ
ปัจจุบันนี้ไปงานบวชก็ใส่ซองกันแล้ว
อืม
ว่าที่สส ไปงานแต่งก็ใส่ซองกันแล้ว
ครับ
ไปงานศพก็ใส่ซองกัน
อืม
โกนจุกขึ้นบันใหม่ใส่ตะพึด
อืม
นะครับนี่คือ
เขาบอกบางทีตัวยังไม่ไปน้ำแข็งไปก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับผม นะครับสมัยหน้าที่มีการเลือกตั้ง นะครับพระท่านทั้งหลาย จ้องมองแล้วครับว่าข้าพเจ้าจะคืนสู่ตำแหน่งนายกได้อย่างไร
อืม อืม
นะครับต้องระวังให้ดีฝากท่านอลงกรณ์ที่ผมเคารพไปด้วย
อืม
ว่าเงินต้องใช้แน่นอน
อ่า
ตอนนี้ก็ใช้กันมากมาย
โอ้
ใช้กันได้หลายรูปแบบครับผม
คนคนใช้นี่ชื่ออะไรหรือนามสกุลอะไร
ผมติดคุกแล้วครับผม ครับผมบอกไม่ได้ครับติดคุกครับผม
โอเคครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเชิญครับด้านหลังครับ
ครับผมครับผม
ผู้นำท้องถิ่นและฝ่ายปกครองนะครับ เป็นตัวนำ
อืม
ที่ท่านเมื่อกี้ท่านพูดบอกว่า ท่านต้องสอดส่องดูแลนะครับเพราะว่าฝากผู้ หน่วยงานผู้ฝ่ายปกครองเนี่ยเพราะว่าถ้าท่าน เห็นท่านก็เห็น รู้ท่านก็รู้แต่ท่านทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น
ครับ
นะครับเพราะว่า แล้วถามว่าบ้านเมืองเราที่ไม่ดีตอนนี้ มันจากระดับ ท้องที่ครับ
ครับ
ไปสู่ระดับชาติ
โอ้ไอ้ที่เสียหายเนี่ยมันเริ่มจากข้างล่างขึ้นข้างบน
ทางล่างครับ
โอ้
ต้นเหตุนะครับจากท้องที่
ฮะ ฮะ
อย่างที่ท่านเมื่อกี้พูดท่านบอกว่า งานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาไปปูทางให้หมดแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวพอมีการเลือกตั้งปั๊บเนี่ย สบาย แล้วก่อนจะเลือกตั้งเนี่ย ผู้สมัครเนี่ยท่าน จะเชิญนะครับผู้ใหญ่บ้านกำนันยกตัวอย่างนะครับไม่ออกชื่อใครนะครับ มาที่บ้านผมหน่อย
ฮะ
ผมรับเลือกตั้งจะลงสส
ฮะ
มากินข้าวสักมื้อหนึ่ง กลับไปก็มีของติดไม้ติดมือครับ
อ๋อ
ผมเป็นอดีต การเมืองท้องถิ่นมาสมัยหนึ่งเนี่ยผมก็ได้รับ ในส่วนนี้ พอสมควรแต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่ ไม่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 มากมายอะไรนะครับ
ครับ
นี่ผมเห็นพฤติกรรมตรงนี้แล้วเนี่ยผมก็อยากจะฝากว่า ช่วยแก้ระดับท้องถิ่นให้ได้ลงโทษในสถานหนักเพราะว่าพวกผู้นำเนี่ย ท่าน ทำซะเอง
ครับ
นะครับ
ครับครับ
ในเรื่องรับสวยนะครับช่วยช่วยฝากด้วยครับ
โอเค ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเชิญคุณวรัญชัยครับ
ครับขอบคุณครับ
ไม่มั่นใจว่าสภาพลเมืองสภาคุณธรรมศาลแพ่งศาลอะไรที่จะตั้งในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะ ไม่แน่ใจว่าจะทำกับรัฐบาลที่กระทำ ผิดพลาดในอนาคตได้หรือไม่
แต่ถ้าทำได้ดีกว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านมานะอ่า
ถ้าทำได้ดีสิครับ แต่ว่าผมก็ขอฝากว่าถ้าอยากให้ประชาธิปไตยมันยืนยงมั่นคงแล้วถ้ารัฐบาลไหน มาทำผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นขายกุ้งขายข้าวอะไรสารพัดเนี่ย ก็ต้องจัดการ อภิปรายไม่ไว้วางใจในสภา
ครับ
ล้มกันในสภาไล่ออกกลางสภา
อืม
อย่ามาไล่เอาแบบทหารมายึดอำนาจมาปฏิวัติรัฐประหารเอาประชาชนมาขับไล่
ครับ ครับ
แล้วก็คราวหน้าจำหน้ามันไว้ว่าอย่าไปเลือกมันมาเป็นรัฐบาลอีก
อ่าโอเค
ขอบคุณสวัสดี
เชิญครับ
การซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือคอร์รัปชันนั้น จะต้องแก้ด้วยกฎหมายเหล็ก หรือกฎเหล็ก ผมกราบเรียนครับว่า ถ้าซื้อสิทธิ์ขายเสียงตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทไปติดคุกหนึ่งวัน ให้ไปถึง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แล้วติดคุกตามนั้นเลยครับ
อืม
ถ้าหนึ่งล้านขึ้นไปจนถึงสิบล้านแขวนคอครับ
โอ้
แขวนคอนะต้องแขวนคอหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วจึงไปทำพิธีได้
ฮะ แล้วถ้าอย่างนี้นะ
แล้วก็ตั้งแต่สิบล้านตั้งแต่สิบล้านหนึ่งบาทแขวนคอหนึ่งเดือนครับก็แค่นี้ก็จบแล้วครับถ้ามีกฎหมายเหล็ก
ครับ สำหรับข้อนี้นะครับ คือผมว่า ควรจะยึดทรัพย์ นะครับควรจะยึดทรัพย์
อืม
และยกเลิกนะครับยกเลิก อย่างอย่างเช่นแบบเครื่องของของกีฬานะครับคือยกเลิกหนึ่ง หนึ่งครั้ง ห้าปี หรือสองครั้ง
อ๋อ ตัดสิทธิ์ทางการเมืองตัดสิทธิ์ทางการเมืองอืม
หรือตลอดชีวิตเลย ครับอย่างเช่นในกรณีที่ว่าทำความเสียหายให้กับประเทศถึงห้าแสนล้านอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ผมบอกได้เลยว่า ยกเลิก
ครับ
ยกเลิกคือหมายความว่าบุคคลคนนี้ไม่ควรที่จะมาเล่นการเมือง
ครับ
ครับและถ้าหากว่ามีผลในต่อเนื่องในอนาคตนะครับผมคิดว่าควรที่จะติดตามว่าเขาจะมีถึงยังไงเพราะว่านอกจากห้าแสนล้านนี้นะครับเขารับนโยบายจากต่างประเทศ
อืม
นะครับ
คดีทุจริตหรือการบริหารนโยบายที่ผิดพลาดเนี่ยควรจะมีอายุความไหมครับ
ไม่มีครับ
อืม
ไม่มีครับ
ไม่ควรมีอายุความ
ครับ
โอ้ครับครับน่าสนใจครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ผมคุณศิระมีอะไรตรงนี้ครับเชิญครับ
ครับก็ เรื่องการลงโทษนะครับก็คือ ก็จะให้ มีกระบวนการถอดถอนแล้วก็ถ้าโดนถอดถอนเนี่ยให้เลิกเล่นการเมืองไปตลอดชีวิตเลยครับ คนพวกนี้ไม่ควรจะมาอยู่ใน ประเทศไทยด้วยก็ในประเทศก็ดีเหมือนกันนะครับ
ครับครับครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ส่วนส่วนของสภาตรวจสอบภาคพลเมืองนะครับ ท่าน ประชาชนไม่ต้องห่วงนะครับท่านเตรียมตัวลงสมัครได้เลยเพราะว่าเราจะกับคือผมเป็นอนุกรรมาธิการชุดนี้กำลังร่างพรบ สภาตรวจสอบภาค พลเมืองก็คือเอาคนในพื้นที่ซึ่งมีภูมิลำเนาจริง อย่างน้อยห้าปีนะครับแล้วก็ จะต้องอยู่ในพื้นที่ตลอดระยะเวลาที่ ปฏิบัติหน้าที่ขาดการประชุมสามหนก็ก็ต้องคัดออกเลยนะครับต้องตรวจสอบคือต่อไปนี้นักการเมืองไม่ว่าจะคือเราจะตรวจสอบในจังหวัดของเรานะครับนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยจะทุจริตจะคดโกงเหมือนอดีตเนี่ยทำยากแล้วครับถ้าพวกเรามาช่วยกันนะครับครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ